ท่านกงสุล ทำไมการปราบสแกมเมอร์ที่ไคฟงไม่สำเร็จสักที มันเกิดจากสาเหตุอะไร
เรียนใต้เท้าเปา องครักษ์จันทร์ทำงานหนัก บุกแปดเมืองยังไม่สามารถปราบสแกมเมอร์ได้
องครักษ์จันทร์มีทั้งวรยุทธ์และไหวพริบปฏิภาณ ทำไมยังไม่สามารถปราบสแกมเมอร์ได้
ช้าก่อนใต้เท้าเปา ข้าน้อยได้สืบหาเส้นทางของเหล่าสแกมเมอร์ ปรากฏว่าเจอตอครับท่านเปา
องครักษ์จันทร์ ตอที่ว่านี่ใหญ่ระดับถึงผู้กำกับ สภ.อำเภอหรือไม่ ทำไมไม่จัดการ
ใต้เท้าเปา ตอที่ว่านี่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะกำจัดได้ ท่านเปาต้องพิจารณาเรื่องนี้ใหม่
ไคฟงเป็นแค่เมืองเล็กๆ แต่ยึดถือความยุติธรรม ความถูกต้อง แค่เจอตอ มันตอใหญ่ขนาด
ใต้เท้าเปา ลำพังแค่จัดการสแกมเมอร์ สามารถจัดการได้ง่ายมากครับท่านเปา
แล้วเหตุผลใดทำให้เรื่องมันยุ่งยาก
เราได้ไปเจอรูปถ่ายของคนที่เกี่ยวกับสแกมเมอร์ ถ่ายคู่กับนายกและอดีต ผบ. สูงสุด
น่าจะเป็นข่าวคนที่ชื่อเบนเทน ไปถ่ายรูปกับนายก ผบ. สูงสุด และรัฐมนตรี
ใช่แล้วใต้เท้าเปา นั่นคือคนที่มีอำนาจสูงสุดคุมทั้งคนและกองทัพทั้งหมด เราสู้คนเดียวคงไม่ได้
องครักษ์จันทร์ ได้ข่าวว่ามีรูปหลุดว่าเบนเทนเคยไปคุยกันกับอดีตนายกเพื่อนของอังเคิล จริงหรือไม่
ถูกแล้วครับใต้เท้าเปา ทั้งอดีตนายกและนายกคนปัจจุบัน รวมถึงอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด
จางหลงเจ้าอูเพิ่งรายงานมาว่าเบนเทนเป็นมือขวาของฮุนเซน เขาอาจจะติดต่อเรื่องการค้าขายพาประเทศเจริญ
ผิดแล้วครับใต้เท้าเปา ปปง. เพิ่งสั่งยึดทรัพย์เฉินจื้อ ก๊กอานและเบนสมิธไปเป็นหมื่นล้านท่านเปา
แก๊งสแกมเมอร์พวกนี้เกี่ยวกับทางเขมร แต่บ้านเราไม่เคยจริงจังสักที
ช้าก่อนใต้เท้าเปา เราต้องศึกษาหาสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้กับประเทศได้ยังไง
ข้าราชการทุจริตหรือไม่ อันนี้เราไม่รู้ แต่นักการเมืองคิดดีกับประเทศนี้หรือไม่ บางคนเราก็พอรู้
แต่ท่านเปา ถึงประชาชนจะรู้ แต่ประชาชนก็ยังเลือก มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงท่านเปา เพราะความลำบากไงท่านกงสุล ทำให้เศรษฐกิจไม่ดี ประชาชนอดอยากแล้วแจกเงินลงไป
พอประชาชนได้รับเงินบ่อยๆ การทุจริตก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่สามารถยอมรับได้
ในขณะที่ประชาชนอดอยาก ตัวเองกลับมีอำนาจ
และใช้อำนาจนั้นโยกย้ายเพื่อนพ้อง แต่งตั้งพี่น้อง แทรกซ้อนองค์กรตรวจสอบ ทำลายระบบยุติธรรม จนตอนนี้อำนาจล้นมือ สามารถชี้คุณชี้โทษได้ แล้วประชาชนที่มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง จะช่วยประเทศนี้ยังไง นี่แหละประเทศเทาแลนด์ พากย์เสร็จแล้วก็ไปหาใช้คนละครึ่งต่อ กินหยังมื้อแลงเฮา